นี่เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ทุกท่านดูนะครับว่ามันคืออะไร นี่
One, two, three, come on!
สวัสดีครับผู้เกียรติทุกท่านครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านเลยนะครับเจอกันอีกแล้วกับรายการตามติดชีวิตครูนนท์นะครับวันนี้ครูนนท์ก็จะมารีวิวสินค้านะครับ นี่ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องให้ทุกท่านได้รับชมว่าข้างในกล่องนี้ คืออะไรนะครับสั่งนะครับใน Facebook นะครับ คือ มะม่วงกวนนะครับแล้วก็ได้ร้านนี้มาเพราะว่า ตอบแชทไว แล้วก็ราคา สมกับผลิตภัณฑ์นะครับวันนี้น่าจะดูแบบว่าอันนี้หน่อยเพราะว่ายังไม่ได้โกนหนวดนะครับแล้วก็ เพิ่งหลับตื่นเมื่อกี้นะครับ ถ้าหน้าผิดปกติยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ยังไม่ได้ตัดเลยนะครับฟูมากนะฮะเพิ่งเลิกงานมานะครับตอนนี้เวลาประมาณ 1 ทุ่มแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับสินค้าตัวนี้ส่งมาจากอิชยานะครับสัมมิติประมาณนี้นะครับมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ สั่งมานะครับประมาณ2กิโลนะครับหนักอยู่ ไม่ใช่สิ1กิโล นะครับน้ำหนัก 1.5 กิโลโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูอุปกรณ์ของเราก็มีคัตเตอร์นะครับ แค่หิวละสิ มา
แกะกล่องให้ทุกท่านดูเลย คืออะไรนะมะม่วงกวนของเราจะน่ากินไหม
เดี๋ยวไงสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะสั่งไปทานกินที่บ้านนะครับกับครอบครัว นะครับเดี๋ยวจะขึ้นเพจร้านไว้ให้ตรงนี้นะครับไว้ด้านล่างนี้นะครับ เพจร้านนะครับ เขามีเพจด้วยนะร้านนี้นะครับตอบแชทไวครับผมสั่งสินค้าราคาก็ไม่แพงนะครับถูกมากเดี๋ยวจะบอกราคาอีกทีนึง นี่ห่อบรรจุมาอย่างดีครับท่านผู้ชมดูสินะฮะห่อบรรจุมาดีมาก แทมไม่ใช่ ไม่เกี่ยวนะโอ้ดูสิเขาห่อ อุ้ยลืมไปเลยว่าเราสั่งอันนี้ด้วย นี่ดูครับนี่คือไม่รู้คืออะไร อุ้ย ท่านผู้ชม ดูสิมะม่วงกวน โอ้โห น่ากินมาก นะวางนี้ก่อน เขาแพ็คมาใส่กล่องมาอย่างดีเลยนะ คือจะบอกว่า อันนี้เป็นรส หวานนะครับ ส่วนอันนี้เป็นรสเปรี้ยว ไม่ใช่ว่ามันเปรี้ยวคือเปรี้ยวไปเลยนะ คือเปรี้ยวอมหวาน ส่วนอันนี้ก็คืออมหวานเยอะหน่อยนะครับ เยอะกว่า นี้ อันนี้จะอมหวานนิดนึง ออกเปรี้ยวเยอะกว่านะครับ 2ถุงเนี่ย1กิโลนะครับ เป็นเงิน95 บาทเอง <laughs> ไม่เชื่อละสิว่าโอ้โหทำไมราคาถูกขนาดนี้95 บาท เดี๋ยวยังไงขึ้นเพจร้านไว้ให้ตรงนี้ ใครสนใจก็สั่งตามเพจนี้ไปเลยนะครับ ทักไปถามไปเลยแม่ค้าใจดีตอบไวนะครับ โอเค แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ เราสั่งมาก็คือ อันนี้จะเป็น ของทานเล่นเหมือนกัน เป็นกล้วย เขาบรรจุแพ็คห่อกันกระแทกมาอย่างดีครับท่านผู้ชม อันนี้คือ กล้วยทอดคล้ายๆกล้วยฉาบกล้วยอะไรเนี่ย นี่ กล้วยอันนี้นะครับ แบบเนี้ย นะครับ ผลไม้แปรรูปเนาะ อันนี้คือแปรรูปมาจากกล้วยนะครับ กล้วยทอด รู้ไหมว่าเป็นไส้อะไร อันนี้คือไส้มะขามนะ มันก็จะอมเปรี้ยวหน่อยนะ มันจะมีไส้ด้วยนะ เหมือนเขาจะทำเป็นคู่เป็นคู่แล้วก็เอาไส้ไว้ตรงกลางใช่ไหมครับ อันนี้แหละ 50 บาทนะครับ อันนี้น่าจะประมาณ500 กรัม ไม่แน่ใจเหมือนกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวบอกรายละเอียดไว้ข้างล่างนี้แล้วกันว่า อันนี้มันราคา 50 บาทเนี่ยมันมี เขาเรียกปริมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนนั้นเนี่ยสองอันเนี้ยนะครับ 95 บาทเนี่ย1กิโล ถุงละครึ่งกิโล ถุงละครึ่งกิโลนะครับ 2ถุงก็เป็น1กิโล95 บาท อันนี้อีก50 บาท ค่าส่งอีกกี่บาทไม่รู้ เดี๋ยวลงรายละเอียดไว้ให้ข้างล่างเนาะ <laughs> จำไม่ได้นะครับ เลิกงานมาก็แกะกล่องให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ อยากลองชิมไหม ลองชิมไหม อันนี้ใส่ถุงซิปมาอย่างดีนะท่านผู้ชมนะ ดูนะ เห็นไหม นี่เป็นถุงซิปอย่างดีเลย อุ้ยหอม หอมแบบหอม หอมอยู่นะ เนี่ยเห็นไหมเขาจะจับคู่แบบนี้นะท่านผู้ชมดู เนี่ยเห็นไหมทำเป็นคู่แล้วก็มีไส้ตรงกลาง เป็นไส้มะขามนะฮะ มันมีความแบบ กรอบ กล้วยอะกรอบมาก เขาทอดกรอบแล้วก็ มันจะนุ่มตรงไส้ ถือว่าอร่อย 50 บาทได้เยอะมาก ทุกคน เอาไว้ทานเล่น เห็นไหม อร่อยมากไว้ทานเล่นนะ เผื่อใครสนใจ นะครับ เดี๋ยวขึ้นเพจร้านไว้ด้านล่างนะครับก็ไปในเพจว่ามันมีหลายอย่างนะนอกจาก มะม่วงกวนแล้วก็กล้วยทอดอันเนี้ยอย่างอื่นก็มีอีกนะครับก็เลยลองมารีวิว อันนี้ถือว่าอร่อยเลย ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ ใส่เอฟเฟกต์เอา คือมันกรอบแล้วมัน มันมีความนุ่มหนึบตรงไส้นะครับมันเป็นไส้เหมือนมะขามกวนเนาะ ประมาณ รสชาติดีเขาบอกว่า ลองซื้อมาชิมกันดูนะครับ ต่อไป เราจะมา รีวิวมะม่วงกวนนะครับ ปกติที่เราเห็นเขาขายก็คือแบบจะทำแพ็คใส่กล่องพลาสติกใสๆนะครับกล่อง20 บาท10 บาท20 บาท ใช่ไหมครับแต่เนี้ย เราสั่งแบบเป็นกิโลเลยใช่ไหม อันนี้ถ้าเขาขายเป็นถุงน่าจะ50 บาทไหมครับถ้าซื้อเป็นกิโล2ถุงเลยก็ลดไปอีก5 บาทก็95 บาทนะครับ1 กิโล ก็เดี๋ยวจะขึ้นเพจร้านไว้ให้เข้าไปติดตามดูนะครับลองไปทักถามแม่ค้าดูนี่ สีสันสวยงามนะครับ อันนี้เดี๋ยวก่อนเป็นรสอะไรนะอันนี้เป็นรสเปรี้ยว อมหวานนิดนึงนะครับหวานไม่เยอะอันนี้หวานน้อยนะครับออกเปรี้ยวนำเนาะ คือมันจะเวลาเขาทำเขาจะทำเป็นแผ่นอย่างนี้นะ เห็นไหมเป็นแผ่นอย่างนี้ มา มันมีความหนึบๆจะบอกว่า มันเป็นมะม่วงกวนที่ทานแล้วไม่ติดฟัน ลองดู ว่าใครสนใจนะครับสั่งผ่านที่คุณนนท์ได้นะครับยิ่งสั่งเยอะอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะครับเหมาไปเลย10 กิโลอย่างเงี้ย อร่อยครับ ขออีกอัน จะบอกว่านี้คือรส เปรี้ยว อมหวานนิดนึงนะครับหวานน้อย ไม่ค่อยชิมโอเค ต่อไป มาชิมนี้ อันนี้คือรส หวานเลย หวานไม่เยอะหรอก มันไม่ติดฟันนะคือเคี้ยวไปมันอาจจะหนึบแต่ว่ามันไม่ติดฟันครับท่านผู้ชม นะ นี่เห็นไหมสีมันก็เหมือนกันนะครับ แต่มันจะต่างกันที่รสชาติเพราะว่าเวลากวนเขาอาจจะใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไป นะครับ นี่ อันนี้คือรสหวานนะ มัน ไม่ได้รู้สึกแบบ หวานแบบหวานปี๊ดเลยนะท่านผู้ชมคือมันได้ความหวานแบบละมุนละมุนอ่ะ ทานเพลินเลย นี่เห็นไหม ขออภัยถ้าเกิดว่าทานเสียงดังนะ เผื่อว่าทุกคนไม่ได้ยินเสียงก็เลยอาจจะเคี้ยวเสียงดังหน่อย จะได้เห็นของความแบบฟีลลิ่งในการ ทานมะม่วงกวนนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็น ของทานเล่นในช่วง หน้าโควิดนะฮะสั่งมา ออกไปไหนไม่ได้ก็สั่งมากินที่ห้อง นะครับ เนี่ย มาอีกสองอันพอละ มันหนึบนุ่ม เหนียวไม่เยอะ เนี่ยอ่ะ เพลินกินแล้วเพลิน ทานเพลินๆมาขออีกทีนึงเอาไว้ทานเล่นเพลินๆวันละสัก10 แผ่นอะไรประมาณนี้ อันนี้1 แผ่น อันนี้จะออกเปรี้ยวนิดๆอันนี้ออกหวาน โอเคทุกคนครับเดี๋ยวไงผมขอฝากร้าน เดี๋ยวขึ้นเพจร้านไว้ให้ตรงนี้ ฝากร้านไว้ด้วยเดี๋ยวขึ้นเพจไว้ให้นะครับมะม่วงกวน กล้วยทอดไส้มะขาม อร่อยมากยังไงขอฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามติดชีวิตครูนนท์นะครับ ใครอยากให้รีวิวอะไรอยากให้ไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับข้างล่างนะ ถ้าเกิดครูนนท์ไปได้ก็จะไปนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วย นะครับ ฝากติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับรายการตามติดชีวิตครูนนท์สำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ